สวัสดีครับผม มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องทาง YouTube กับเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเช่นเคยหวานเจี๊ยบ <laughs> อ่ะวันนี้โปรแกรมฟุตบอลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอลลีกบอลถ้วยวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะครับกับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนที่เราจะมารับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลนะครับกับเบนซ์เซ็นเตอร์พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดหัวใจพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับเบนซ์เซ็นเตอร์ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบนซ์เซ็นเตอร์และก็พี่ๆทีมงานด้วยและพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางที่มันมากเหนือจากในหน้าโลกออนไลน์ที่มันนอกเหนือจากหน้าโลกโซเชียลนะครับก็สามารถนะครับเข้ากลุ่มนะครับเข้าครอบครัวกับเบนซ์เซ็นเตอร์ได้นะครับแนวทางเมื่อวานก็สดชื่นหวานเจี๊ยบกันสุดๆเลยในบ้านรวมถึงหน้าบ้านด้วยนะครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับ add ไลน์มาตามนี้เลยที่ แอท บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกช่องทางหนึ่งง่ายนิดเดียวเลยไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยใต้คอมเมนต์จะมีลิงก์คลิกเข้าอยู่คลิกที่ลิงก์ไปไปดูผลงานที่เบนซ์ให้ในครอบครัวไว้ได้เลยสดชื่นหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ไม่รอช้ากันเลยนะครับผมสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์ประจำช่องเบนซ์เซ็นเตอร์วันนี้คู่แรกนะครับประเดิมเลยบอลถ้วย เอฟ เอ ครับอังกฤษนะครับเห็นใส่เสื้ออาร์เซนอลมานะครับอาร์เซนอลไม่มีเตะนะครับวันนี้ขอประเดิมที่เชลซีนะครับผมจะเปิดบ้านเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอฟ เอ ครับนะครับเชลซีต้องบอกได้ว่านะครับเพิ่งผ่านโอ้โหช่วงเสียใจมาคือนัดชิงคาราบาวครับนะครับที่แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ได้รองแชมป์ไปต้อง move on มาให้ได้นะครับสำหรับเชลซีวันนี้นะครับผมในบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการต้องเจอกับลีดยูไนเต็ดกับแฮนดิแคปที่เชลซีเปิดมาวันนี้นะครับผมหนึ่งช่วงตัวในส่วนตัวเบนซ์ถือว่าแพงมากด้วยผลงานเชลซีในช่วงที่ผ่านมานะครับผมห้าเกมหลังสุดนะครับผมชนะได้แค่สองเกมเสมอสองเกมและแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันนะครับส่วนทางลีดยูไนเต็ดวันนี้นะครับผมต้องมาเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผลงานค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมซะเหลือเกินนะครับสุดจัดประหลาดบอกมากขนาดประหลาดลาออกยังโทรมาบอกเลยว่าลีดนี่คือทีมที่สุดจัดประหลาดบอกมากเบนเอ้ยนะครับต้องมาเจอกับเชลซีวันนี้ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาเบนมองว่าเชลซีเปิดแฮนดิแคปมาแพงเกินไปนะครับแนะนำเลยคู่นี้ให้มองที่เพดานสูงกองหลังเสียประตูง่ายแต่แนวรุกยังไว้เนื้อเชื่อใจได้ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์รวมไปถึงกาลาเกอร์ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นแล้วเชื่อใจได้แนะนำคู่นี้นะครับการันตีทำประตูรวมกันมีสามประตูอย่างแน่นอนคู่แรกนะครับเชลซีเจอกับลีดยูไนเต็ดแนะนำว่ามองเพดานสูงไว้ สวยจัดๆอย่างแน่นอนเป็นคู่แรก มาลุยกันต่อในคู่ที่สองเลยเบนซ์ยังอยู่ที่ เอฟ เอ คัพอังกฤษเหมือนเช่นเคยนะครับระหว่างเจ้าป่าฟอเรสต์วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแฮนดิแคปวันนี้เป็นทางทีมเยือนอย่างแมนยูเปิดมาเป็นต่อปอปาตากลมมาดู head to head ที่เจอกันนะครับ head to head ที่เจอกันนัดล่าสุดในลีกเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อหนึ่งผลงานนอตติงแฮมฟอเรสต์นัดล่าสุดคือการบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามาสี่ประตูต่อสอง ห้าเกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวคือเกมที่เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลงานค่อนข้างที่จะเข้าล่องเข้ารอยมากแต่มาสะดุดนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้ฟูลแลมมาสองประตูต่อหนึ่งด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้เบนชอบแมนยูมากๆถึงจะเปิดมาเบาค่อนข้างที่จะแปลกไปหน่อยแต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพทีมด้วยขุมกำลังนักเตะถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามทีเถอะแต่เบนยังเชื่อว่าแนวรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมาคัสแรชฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นทั้งกานาโชยังเชื่อใจได้อยู่ แต่ผู้เล่นตัวหลักๆอาจจะบาดเจ็บเยอะแต่เบนยังเชื่อว่าบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับเอริกเทนฮากก็ต้องเน้นเหมือนกันวันนี้คู่ที่สอง เอฟ เอ คัพรอบสิบหกทีมสุดท้ายนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบนฟันธงให้เลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เป็นอย่างน้อยเลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยไม่รอช้านะครับขยับมาดูคู่ที่สามกันต่อเลยในสามคู่น่าเชียร์สำหรับวันนี้คู่ที่สามเบนซ์ขอขยับไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างจ่าฝูงอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาแฮนดิแคปวันนี้เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานเปิดมาเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขอแค่ชนะก็ได้เฮครึ่งแขนแล้วมาดู head to head ที่เคยเจอกันหน่อยนะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาในช่วงหลังๆ สองสาม ฤดูกาลหลังเป็นทางอินเตอร์มิลานที่กินเรียบเลยก็ว่าได้ชนะนัดล่าสุดในบ้านอตาลันตาบุกไปชนะมาสองประตูต่อหนึ่งผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยผลงานค่อนข้างที่จะสุดจัดประหลัดบอกมากห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดมาทั้งห้าเกมเกมล่าสุดนะครับโชว์เหนือบุกไปอัดเลเซ่มาสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอตาลันตาผลงานก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับห้าเกมหลังสุดชนะไปได้สี่เกมเสมอหนึ่งเกมคือนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอเอซีมิลานในบ้านได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งกับแฮนดิแคปวันนี้อินเตอร์มิลานบอกได้คำเดียวว่าเป็นทีมที่ทำกำไรเป็นทีมที่ทำ money กันสุดๆเลยวันนี้ได้เล่นในบ้านแล้วด้วยขอแค่ชนะก็ได้เฮเต็มๆแล้วขอแค่ชนะก็ได้เฮครึ่งแสครึ่งแขนแล้วเออพูดผิดนะครับขอแค่ชนะก็ได้เฮครึ่งแขนแล้วกับกระแสวันนี้งูใหญ่อินเตอร์มิลานน่าเชียร์สุดๆคู่ที่สามเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานในบ้านจะเปิดบ้านเฉือนชนะอตาลันตาได้เป็นอย่างน้อยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับยิงสองลูกสามลูกก็เป็นได้เพราะว่าแนวรุกอินเตอร์มิลานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้รวมไปถึงแนวรับที่แข็งแกร่งซะเหลือเกินณตอนนี้คู่ที่สามเบนให้เลือกเชียร์ที่งูใหญ่อินเตอร์มิลาน จะเป็นทีมที่น่าเชียร์มากสำหรับวันนี้ นี่คือ สาม คู่น่าเชียร์สำหรับในหน้าช่องของเบนซ์เซ็นเตอร์มาสรุปให้กันก่อนเลยสำหรับ สาม คู่ที่น่าเชียร์วันนี้ คู่แรกนะครับผม เอฟ เอ คัพอังกฤษคิกออฟเวลาตีสองสามสิบนาทีเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้เบนแนะนำให้มองเพดานสูงโอเวอร์เต็มเวลา การันตีทำประตูรวมกันมี สาม ประตูแน่นอน คู่ที่ สอง อยู่ที่ เอฟ เอ คัพอังกฤษเหมือนเช่นเคยนะครับ ขยับเวลามานิดนึงตีสองสี่สิบห้านาที เจ้าป่าฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระแสไหลแมนยูคู่นี้แนะนำให้เลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลย และคู่ปิดท้ายนะครับคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจ่าฝูงอินเตอร์มิลานเจอกับอตาลันต้าคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่จ่าฝูงอินเตอร์มิลานในบ้านเชื่อใจไว้ใจได้เลย นี่คือแนวทางหน้าช่องที่วางไว้ให้กันก่อน ส่วนพี่ท่านใดอยากได้แนวทางนอกเหนือกว่าทางหน้าช่องนะครับผมเข้าครอบครัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แอดไลน์มาตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม และก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว